สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย รวย รวย แม่นพอ ยังไงล่าหุ้นวันนี้เราก็โอเคนะครับผมนะ โอเคอยู่บอสำหรับแฟนคลับล่าหุ้นยี่กี ยี่กีนี่บ่ต้องไปเล่นมันดอกครับผมเก็บเงินไว้เด้อครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นยี่กีเลยนะ เหตุผลก็บ่รู้เด้อคือกันเด้อครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเอาตัวเลขไหนมาออกเนาะเผื่อเขาเห็นจากการ แท่งของเฮาแล้วเขาจะเอาตัวเลขไหนมาออกก็ได้ที่คนเขาซื้อน้อยๆ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเด้อพี่น้อง ยี่กีคือคือว่าไม่สนับสนุนให้เล่นนะ เอาหุ้นก็โอเคอยู่เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าหุ้น วี พี มันออกแบบใดเด้อบ่ฮู้คือกัน แต่ว่ามื้อนี้มันก็โอเคครับ เขานะ แม่นบ่ครับ ท่านผู้ชม ผู้ใดมัก ล่าหุ้นอยู่ก็โอเคครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์ให้กันเนาะ ขอบคุณสำหรับสามร้อยครั้ง ถึงจะน้อยนิดแต่เราก็ ยังมีคนเบิ่งอยู่นะสำหรับล่าหุ้นก็โอเคครับ ยังมีคนเบิ่ง เพราะว่าล่าหุ้นเฮาก็บ่ บ่ปานใดดอกครับผมบ่ว่าบ่ค่อยมีคนเล่นเนาะ แต่ถ้าเล่นดีๆแล้ว มันก็ได้เงิน เผลอๆอาจจะได้ดีกว่าฮานอยด้วยซ้ำนะ แม่นบ่ครับ ผู้ใดเล่นล่าหุ้นอยู่คอมเมนต์ไว้ครับผม คอมเมนต์ไว้บอกกันนำเด้อครับผม ความรู้สึก อาทิตย์หนึ่งถ้ามันหลุดวันหนึ่งอ่ะ อีกวันอีกหกวันมันได้ มันก็ดีนะครับผมนะ มันก็ดีนะแม่นบ่ครับ แล้วรอลุ้นกันพรุ่งนี้ครับ ว่ามันจะเป็นหมูหรือเป็นจา มันจะเป็นอย่างที่คิดไว้บ่ว่า อาทิตย์หนึ่งมันจะหลุดแค่วันหนึ่ง สำหรับเราเลือกข้างผิดเท่านั้นนะ อาทิตย์หนึ่งมันจะหลุดแค่วันหนึ่งอ่ะมันแมนบอล่อเบิงพรุ่งนี้ครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไปได้สวยนะสำหรับผู้ใดเล่น วี ไอ พี มันจะมีกลุ่มบางกลุ่มไลน์อ่ะเขาเขารับแท่งนำเด้อพี่น้องถ้าบ่มีเว็บซื้อเฮาก็บ่รู้คือกันครับ เพราะว่าเฮาก็บ่มีเว็บซื้อดอกครับ เห็นอันในกลุ่มละไลน์เขาบอกว่าซื้อเว็บนี้เว็บนี้เฮาก็บ่รู้ครับบ่ได้ บ่ได้อันเล่นนะครับผมนะ ผู้ใดรวยๆเฮงๆผู้ใดรวยๆดีต่อใจก็อย่าลืม มาเลี้ยงข้าว Tomนิตแหน่เด้อกินบ่เพกินบ่หลายบาทดอกครับ ผัดกะเพราจานเดียวครับนะสำหรับน้ำใจที่มีให้กัน แม่นบ่ ผู้ใดถือกับ ล่าหุ้นของ Tomนิตในบ่นี่ครับ ได้เฮ็ดตามที่ Tomนิต บอกบ่ครับ เฮาให้เล่นแค่สี่ตาก็พอถ้านะ บ่ต้องไปเล่นหลายหรอกครับ คนมันจะรวยเอาแค่ถ้ามีทุนก็ทุ่มไปครับ แม่นบ่มีทุนก็ทุ่มไป มันหลุดแค่มือเดียวนึงดอกครับ แม่นบ่ครับนะ เล่นรูดสองตัวไว้ครับรูดสองตัวไว้ ดวงล้วนๆบุญท่านผู้ชมด้วยนะและก็ความเชื่อ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเขาถ้าเราเชื่อมั่นอย่าไปดูหลายอาจารย์ครับ มันก็ต้องมีหลุดบ้างเข้าบ้างทั่วไป ทุกๆคนต้องเป็นนะครับทุกอาจารย์ต้องเป็นคนเก่งแค่ไหนก็ต้องหลุดแต่ว่าแอด Tomนิตก็ไม่ได้เก่งนะมา เฮาก็มา ฟังผล ล่าหุ้นกันสักหน่อยครับว่าวันนี้ เราให้หุ้นไว้แล้วถ้าได้หุ้นเราก็ต้องไปห้าน้อยหรอกครับ คนเล่นห้าน้อยมันเยอะเยอะมากคนดูก็โอเคกว่าล่าหุ้นเนาะแต่ความรู้สึกล่าหุ้นมันจะได้ดีกว่าห้าน้อยดิแม่นบ่ แม่นบ่เจ้าว่าคอมลองคอมเมนต์มา ให้แอดฟังจักหน่อยเด้อครับถ้าผู้ใดว่า เล่นล่าหุ้นมันจะดีกว่าบ่เนาะคิดว่ามันเล่นดีกว่านะถ้า อาทิตย์หนึ่งรุดมือหนึ่งเนี่ย มันโอเคมากเลยนะครับผมนะ มา ผู้ชายเว้าหลายยายห่างบางคนบ่สอบก็มีหลายครับแต่เฮากะ ฟังกันไปหรือว่าเลื่อนผ่านนะครับผมนะ มา เรามาดูสรุปผลกันสักหน่อยครับสำหรับล่าหุ้นนะครับผมนะ มาดูกันครับเห็นบ่ครับ ดูจากเผินๆแล้วเราก็สรุปมาสรุปให้เบิ่งล่ะครับผม ท่านผู้ชมบอกว่าทำไมไม่เขียนตัวเลขให้เลยบอกแม่นบ่ครับหรือว่าจังไหนครับ แอด Tomนิตก็ใส่เวลานั่งคิดนานนานพี่น้องอยากจะเว้าคือกันหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ ฟังกันจักหน่อยนึงแอด Tomนิตก็ใส่ค่าเวลาคำนวณแล้วก็นั่งคิดออกมาว่าตัวเด่นตัวไหนจับคู่ตัวไหนหรือว่าประมาณไหน เฮาก็ใส่เวลาโดนอยู่แล้วก็มาลงคลิปให้นำเว้าพูดจาทักทายกันทั่วไปเนาะ แต่ บอกว่า เขียนตัวเลขรู้สึกว่า มันจะ มาเบิ่ง Tomนิตบ่ถึงสองนาทีบ่ถึง สองวินาทีก็คงจะจากลากันไปไม่ไม่ได้นะเราต้องอยู่ด้วยกันนะครับผมรักกันจริงคงไม่ทิ้งกันไป นะมา ล่าหุ้นครับสรุปให้เบิ่งวันเสาร์นี่เด้อพี่น้อง วี ไอ พี เนาะรูดสองตัวสองกับเจ็ดแม่นบ่ครับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ครั้งนะแต่ว่าใครที่ชอบบนก็มาละครับผมชอบบนก็มาละครับนี่ ชอบล่างก็มาละครับผมมา อันแรกก็พอเลยนะ เฮาให้เบิ่งนี่เด้อครับล่างกับช่างช่องเฮาเนาะ วันนี้ก็สวยหรูโอเคมากเพราะว่า วันหนึ่งจะหลุดครั้งหนึ่งสำหรับคนเลือกผิดค่ะเราไปรอดูพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะว่าตัวเด่นตัวไหนมาดูกันเลยครับผม คำว่าหักมันเฮียถิ่มใส มา พรุ่งนี้ครับประจำวันอาทิตย์เนาะเด่นสองตัว ลูดสองตัววิ่งสองตัวก็คือ หนึ่งกับสามครับ ลูดสองตัวบนอย่างเดียว หนึ่งกับสาม ลูดสองตัวล่างอย่างเดียวหนึ่งกับสาม เฮาก็มารอลุ้นครับว่าอาทิตย์หนึ่งจะหลุดครั้งหนึ่งไหม ก็รอลุ้นกันดูนะครับถ้ามักทั้งช่องก็ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะ แมนบ่ครับยังรักกันอยู่หรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรครับ แนวทางเข้ากับลูกไห่เนาะ ก็ยังรักก็ต้องอยู่น้ำกันไปครับหรือว่า มีอะไรที่ก็แนะนำทางช่องมาได้ด้วยครับมีอะไรที่ไม่ชอบหรือว่าอะไรก็แนะนำมาทางท่องช่องก็ได้นะครับผมนะก็มีคนคอมเมนต์ว่าเอาไม้กวาดออกแน่ข้างหลังกะมือนี้กะ เอาออกไข่อยู่ครับผมนะแต่ว่าเฮากะ ไม่ใช่คนรวยเนาะโลโซ แบบว่าสภาพอยู่แบบใดก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เฮากับบ่มี พี่ไม่มีเงินมีทองมีแต่หนี้ก่อนโตแม่นบ่ครับประมาณนี้แหละครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ได้จากลากันไปกับคลิปนี้ครับล่าหุ้นบ่ได้มักก็ให้กำลังใจกันครับกดไลค์กดไลค์มาจากลากันไปครับสำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขมากๆรวยๆเฮงสมหวังทุก อย่างที่ตั้งใจไว้ นะครับผม